สาวสุดงง รถใครไม่รู้มาจอดอยู่ในบ้าน ล่าสุดเจอตัวอ้างหน้าตาเฉย กลัวรถร้อน ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เมไหน ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ตามหาเจ้าของรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง ที่จู่ๆเข้ามาจอดในบ้านของเธอ ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จและตั้งอยู่กลางทุ่งนา ตั้งอยู่ที่บ้านนาคานหัก อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ต่อมาเจ้าของ เฟซบุ๊ก ได้เข้ามาอัปเดตว่าเมื่อตอนสี่โมงเย็น เธอได้ไปดูรถอีกครั้ง ก็ไม่เจอ พอตอนหกโมงเย็น ก็มาเจอรถคันเดิม จอดอยู่ใกล้กับตัวบ้านล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เมไหน แจ้งข่าวว่าเจอตัวเจ้าของรถแล้ว ยืนยันว่าตนเองกับเจ้าของรถคันดังกล่าว ไม่รู้จักกัน เจ้าของรถเป็นผู้ชายบอกว่ามาดื่มเหล้ามากินต้มปลาทางหลังบ้านของผู้โพสต์ซึ่งเป็นทุ่งนา เมื่อตำรวจสอบถามว่าเข้าไปจอดรถในบ้านของคนอื่นทำไม เจ้าของรถบอกว่าหน้ารถมีของเยอะ กลัวรถร้อน เลยขับไปจอดบนพื้นกระเบื้องบ้าน ทั้งนี้มีชายที่คาดว่ารู้จักกับเจ้าของรถมาแสดงความคิดเห็น อ้างว่าตอนคุณพ่อของสาวเจ้าของบ้านยังอยู่ ก็มาจอดรถเป็นประจำ เพราะสนิทกัน ถ้ายังข้องใจตนจะไปบอกให้